มัน ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราไปได้เราก็จะให้เขาก็ว่ากันไปเราไม่ให้ก็เขาไม่ได้ว่าอะไร เสียดาย อุตส่าห์น้าเป็นคน ขุด ให้เขามาขุดอ่ะ โอ้ยตกหนักเมื่อคืนโชคเอ้ย ตื่นอ่ะ อยากให้มันตายนะ นี่รู้ไหมว่าพี่คุย หลินอ่ะ โอ้ยบอกได้ยินเสียง อ๋อบอกสุฝนตก
ไปเลยไปเลย
ทำไมเรียนรถหลุดเล็ด
เยี่ยมเลยอ่ะเฮ้ยนี่ตัวหนึ่งไหนกดตรงไหน พี่กดตรงไหนกดตรงนี้อ่ะ
นี่
ไหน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 
ซื้อให้รถ
เดี๋ยวพี่ฆ่าให้ดู
นี่
จริงจริงจริง
เดือนจะ
นี่เห็นไหม
ปอมก็ไปงานเข้าไปช่วยเขา ไปช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บ ที่ซีพีอะไรสักอย่าง ไปส่งเมียนั่งหรือยังไงไม่รู้
ไปดิไป
พ่อของเรามันทำไม่ได้แล้ววันนี้ มันตกหนักแล้วใกล้ๆเช้าจะเช้าแล้ว ตีสี่แล้วจะตีสี่แล้ว
เออโซนโซน
เราคิดว่ามากินก๋วยเตี๋ยวมันตี 5ว่าจะหลับให้โชคไปส่งเด็กๆโอ้ย กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จปั๊บหาเอ้ยตาแข็งป๊บเลย ไอ้โชคเอ้ยบอก
เอามาดิโซน ขึ้นมา มา
ว่าเขาทำอะไรโชคตรงนี้
ไม่รู้เลย
คงไม่
เหยียบหัวเลย
คงไม่ได้
นี่เลยขึ้นให้
โอ้โหรถติดตรงนั้นเหรอ
ตาย
ขึ้นตายเหรอ
ได้นี่
พร้อมกันเลย
น้องจอกำลังเปลี่ยนไปแล้วโชคอ่ะ
ทำไม
ทำไมซุนไม่ยอม วิ่งรีบวิ่งมาอยู่
เปลี่ยนแล้วเช้ามารถติดอย่างนี้นะ
อ๋อ
อ๋อ
เออสมัยก่อนมันมีที่ไหนอ่ะ
มันแคบ
ไม่ใช่สมัยก่อนแต่ปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
ถนนมันแคบ
เดี๋ยว
คนละคนแย่งกัน
ติดเพราะอะไร
รถเยอะไง
รถเยอะ
เออคนมาอยู่เยอะ
อ๋อ
ก็ในเมืองอ่ะที่เขาไล่ที่ทั้งหลาย
อ๋อเขามารวมอยู่นี่หมดเลย
เออไม่เห็นปั๊มไม่เห็นมันสร้างอ่ะ
เห็นไหม
ขึ้นยังกระดอกเห็ด
ตอนน้ามาหรือว่าตอนโชคมายังทันนะมีปั๊มอยู่แค่ไม่กี่ปั๊ม
ปั๊มเดียว
อืม
บางจากไง
เออ
ตอนนี้ปั๊มเยอะแล้ว
มาก็เติมแต่ปั๊มนี่แหละ
เออ
หลัง
ปั๊มนี้
ตอนเนี้ยเห็นไหม
เส้นนี้ก็เติมแต่ปั๊มนี้เออแค่เนี้ย เดี๋ยวนี้ดิ
ปกป้องบุญดีบุญเป็นระเบิดห่วย
ปตทมาแล้ว
ข้าวเหนียวขุด เบรกมัน
กินเหมือนกันหมดเลยป่ะ
กินข้าวอะไรเอาเหมือนกันเนี่ย
กินทุกคนนะจะได้เอากี่ไม้
ตายพอดีวุ่นเห็นไหม
พ่อเอากี่ไม้
นี่สุดนะไม่ยอมปกป้อง
ตัวละอุ่น
ระเบิดมันแรงนะแต่ซุนไม่ยอมปกป้อง
ข้าวเหนียวห่อเดียวก็ได้
ตัวละอุ่น
นี่เปิดมิติให้ซุนเลย มาเลย
ยิงโดนด้วยเป็นไง เล่นมั่ง
เดี๋ยวเปิดมิติให้
เล่นมั่งมา เล่นมั่ง
ไป ไป พาฉันติด อ้าวคุณไม่ควรอยู่ใกล้ประตูมิติ อืม อุ้ยกระโดดถีบ
บินแทงหัวจุกอ้าเป็นไง
เข้าหลุม
ญี่ปุ่น
คุณว่าที่ไปตายก็วันนี้ เห็นไหม ไอ้ปืนนี้สุดยอดอะซุน โดนดูดแล้วตายเลย
อืมพูด
อุ้ยบอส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  <laughs> ผ่านประตูมิติแล้วตายเลยอุ้ยบอส บอส <laughs> เห็นไหม
โอ้ขึ้นดิ
เดี๋ยว ไอตัวนั้นยังไม่ตายเลยห่วย เออเอะ ตาย 65แล้ว65ตัวแล้ว เออใกล้ตาย เออ เห็นไหม ทำไมมันต้องเป็นพี่ปูนทุกที
อืม
บุญบุญบุญ
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 พี่เอ็มเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเอ็ม เห็นนี่ใช่ไหม น้าฟัง สมัยที่น้าพลาดนะน้าฟัง วันหนึ่ง10 รอบอ่ะ20 รอบอ่ะ
สามคนนี่
มันก็จะหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาอยู่คือฟังอย่างอื่นไม่ได้
เดี๋ยว สาม โอเค
โชค
ด่าน
มันเหมือนกับชีวิตน้าตั้งแต่
เฮ้ยอันนี้ไม่
ที่อยู่กับพี่ต้อยอ่ะ
เอ้า
ครอบครัวน้าอยู่เชียงใหม่ หนาวอ่ะโชค ฮะ ไอ้โชคไข่สั่นว่ามัน
ฮะ
เอาคุณตาย
ไข่มันจะสั่น
มา
หนาวอ่ะ
เย่
นะ
เอา
ไปเลย
บาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อันนี้ของมาเธอสองคน
สี่คน
เด็ก
เข้าเลยเข้าเลยเบ็ดเบ็ดเบ็ด
ยังไม่ได้วางเลยนะ
ศูนย์
หน้าที่ตัวเอง
ขยันมากเลยนะคุณเมื่อกี้
แน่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 
กำลังจะกดออก